เปิดศึกสิยาสิแตงมีปัญหานักเหรอแล้วเธอบอกว่าจะเอาสากใส่พริกมาให้ฉันหาว่าฉันคันฉันว่าไปแย่ตู้เย็นเธอจะดีกว่านะจ๊ะ <laughs> เพราะว่าฉันสวยฉันเซ็กซี่จ้ะฉันเลือกได้ฉันมีผัว15คนหล่อนมีแค่คนเดียวหาผัวก็ไม่ได้แต่ฉันหาได้อีกในอนาคตถ้าฉันยังไม่ตาย ฉันแก่กว่าหล่อนแน่ๆหล่อน59ฉัน63แต่ฉันสวยเหมือนนางในวรรณคดีเธอดูให้ดีๆสิเธอไม่ได้คิดฉันหรอกอย่าลิบังอาจที่จะมาเทียบเจ้าแม่อย่างฉันฉันคือเน็ตไอดอลรุ่นแรกเธอมาดังประเดี๋ยวประดาวมึงมาว่าหน้าฉันนะว่าเหมือนเต้าหู้บูดเธอดูให้ดีสิฉันสวยเครื่องเพชรฉันก็10 ล้านฉันไฮโซเธอดูชุดฉันสิหลายแสนขนาดฉันแค่จ้างช่างมาแต่งหน้าแค่1,000 เดียวยังสวยเลิศเลอในปฏิพีเหมือนนางในวรรณคดีแต่หล่อนไปผ่าตัดหน้าตั้ง4 ล้านได้มาแค่นี้เหรอ